สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาเลาะชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2566 พี่น้อง มื้อนี้อากาศแจ่มใสตาเช้าเลยพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกเลาะชมควายงามที่ตลาดนัด บ้านเชียงหวางเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเปิดคลิปกับหอยวัด บ้านดอนเพิง ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีก่อนอื่นกะก่อนสิรับชมความงามจากหอยวัดกะฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องซอยกันแชร์ไปหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการออกชมความงาม ตลาดนัดต่างๆพี่น้องอ่ะ สวัสดีครับ อันได้ยินแต่เขาเอิ้นวิทย์หรือวัดก็เดี๋ยวนี้ <laughs> วิทย์หรือวัดก่อ <laughs> โอ้หอยวัดเพิ่นว่าเคยเอิ้นเพิ่นแต่หอยวัดอีหยังล่ะมึงหั่นนี่ ไม่ลนบ่อ้าวแม่สาวเนาะงามงามพี่น้องของหอยวัดเพิ่นมื้อนี้เบ้ยเบิ่งกล้องข้อชัดเจนแก้มตาแต้มแจ่มจ้ำวงเขาพี่น้องเปิดกว้าง สูงร้อยเท่าใด
37 38
137บวก138เพิ่นว่าต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งแข้งขา พ่วงหาง งามพี่น้อง แม่สาวต้นโตดีครับพี่น้องอุ้ยงาม137บวก138เพิ่นว่าเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องพ่วงหาง เครื่องเพิ่น สีดีต้นโตดี เปิดเท่าใดหอยวัด
เปิดไว้52,000ครับ
52 52เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้ยต่อรองได้อีกอยู่เนาะต่อรองได้อีกบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องแม่บักใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยเบิ่งที่ละเพิ่นยืนสุดยอดเลย52เพิ่นเปิดไว้อ้าวห้อยวัดฝากเบอร์โทรเนี่ย
096
096
065
065
7691
7691เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้52แม่บักใหญ่ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอุ้ยเบิ่งยืนเชิดขนาดเลยพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้เพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ้าวสวัสดีครับ มาเบิงแม่สาวอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องแม่สาวหน่อยอีกตัวหนึ่งงามงามเบิงหน้าตาวงเขาบักพร้าวเพิ่นไหล่กว้างพี่น้องตัวนี้ไหล่กว้างต้นโตดีสูง130เท่าไหร่ฮึ
ประมาณ130
130บวกเนาะเบิงพี่น้องเบิงต้นโตเพิ่นงามเปิดเท่าไหร่ฮึซ้ำนี่38,500พ่วงหางงามพี่น้องตัวนี้พ่วงหางงามงามพี่น้อง ต้นโตยาว ต้นโตดี38,500 38,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย เอาของหอยวัดเนาะเบอร์โทรหอยวัดเอาทบทวนในหอยวัด
096
096
065
065
7691
7691พี่น้องแม่สาว38หางผัวงามเนาะหางงามงามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ แม่สาวหน่อย อย่าฟ้าวไปหอยลาดอย่าฟ้าวไปแม่บักใหญ่เพิ่นสิจูงไปใส่ ฮะ เอาซะก่อนมาเบิ่งแม่มันใหญ่สิจูงหนีไปใส่แม่บักใหญ่ของหอยลาดพี่น้องเขาใหญ่ขนาดมาเบิ่งวงเขาเพิ่นคือมาใหญ่แท้ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งควายใหญ่บักพร้าวใหญ่ไหล่กว้างแห้งท้องบ่ ท้องแล้ว อุ้ยท้องแล้วเด้อพี่น้องบ่ธรรมดา ปาดสูงร้อยเท่าใด ขั้นวัดนี่135บวกเนาะ บ่ต่ำ135บวกโอ้ต้นโตดีดีพี่น้องของหอยหลาดมื้อนี้งามงามพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นพ่วงหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา ควายเพิ่นใหญ่แม่ใหญ่ท้องอ่างลาง งามงามมาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าใด6หยังก่อ65โอ้69 69ห่วย
ครับผม
มาแล้วหอยฟัง
ครับผมมาแล้ว
69เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่บักใหญ่อุ้ย แถมยาอีกสอบหนึ่งเพิ่นว่าว่าแต่เจียวน้ำทางนี่ละมาเพิ่นว่า <laughs> ปาด69อุ้ยพี่น้องปาด งาม ควายห้อยลาดมื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้องแข้งขาดีดี69เอ้าฝากเบอร์โทรห้อยลาดบัด
094
094
938
ฮะ
094 938
938
8728
8728แม่บักใหญ่พี่น้องขายมื้อนี้ขายเดี๋ยวนี้ผู้ใดสนใจโทรฟ้าวโทรมาเพิ่นว่ามันสิบ่ทันเด้นี่69แม่บักใหญ่ท้องแล้ว พี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมานเด้อ บ้านสมหวังชาแนลเด้ออย่าลืมเด้อ <laughs> อันว่าจังใดเฮ็ดพอทางบ้านเฮา
โอ้ยมีแต่ซื้อกิน
เอ้าว่าไปเก็บซะบ่
เก็บยังไปรอเก็บบ่ได้
โอ้
ทาง
โอ้ว่า
ไปหาเฮ็ดก็เตรียมเงินไปซื้อ
คือโคกหลายแถวๆนั้น เป็นแต่เฮ็ดพอออกหลาย
อยู่พื้นที่เขาไปใส่
โอ้บ่คันว่าออกหลายก็สิเอามาตอนแนวว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปมันหมานเด้อซื้อกินคือกันเพิ่นว่า โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเว้าหยอกเพิ่นเว้าหยอกห้อยเพิ่นเพราะว่าเคยไปอยู่หันเฮ็ดมันหลายอยู่บ้านโคกใหญ่แถวโคกใหญ่หน้าตาลนั่นโคก เออโอ้
เป็นเงินเนี่ยเป็นเขาขายเป็นเงิน
โอ้ครับอ่ะ มันหมานเด้อ บ่ โอ้ แพงแหละเนาะ ย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางหลายเด้อพี่น้องควายหลายหลายงาม ควายน้อยซะมาหลายเถอะพี่น้องเพิ่นเอาควายน้อยมาขาย มาเบิ่งเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ทางนี้อ้าวแหกมาแล้วบ่
ยังครับ
ใส่ของเจ้าอยู่ไส
สีลงแม่ลูกไปเพิ่นนี่
นี่บ่
ครับหน่อยๆม่วนลง
โอ้ปาดโทของหอยแหกปาด
ผมซื้อเขาไปเถอะก็ให้รูป10,000นี่บ่จักสิเฮ็ด
ว้าย <laughs> หมานละตัวนั้นรอดพื้นรอดพื้น
ผมแล้ว
โอ้ โอ้ขมแล้วอาจารย์เพิ่นว่าปาดมาขออนุญาตลูกบาดนี้ อันใส่ตัวได้แหน่ซะมาหลายแท้ อันนี้แม่ ใส่ลูกบาดนี้โอ้นั่นบ่โอ้ยมันคือหลายตัวเดี๋ยวลูกตัวใดแน่
เอาให้ผูกกันตัว
โอ้ยสามตัวนี่บ่ ปาดพี่น้องควายน้อยเฮ้อ
เอาลงทวนกันเลย
เอ้าไล่แล้วจังได
ตัวนี้23,000
23,000ตัวนั้นเด้
15,000
15,000ตัวนี้เด้
14,000
14,000 14,000 15,000 23,000มันงามกว่าหมู่ตัวนี้สีดีดีพี่น้องสีขาวควายแม่เอ้าตุ๊บๆนี่เถิกบ่
เทิร์กตัวเดียว
โอ้เถิกตัวเดียวตัวนั้นก็แม่23,000งามเด้พี่น้องสีสันดีดีพี่น้องนั่นเบิ่งต้นโต เอาเป็นหอยแหกเนาะเป็นของควายหอยแหกซะ
ครับ
งามเขาจังจักเพิ่นว่า <laughs> บาดนี้แม่บาดนี้แม่มัน
แม่ลูกครับ
แม่ลูกกับตัวนั้นเนาะลูกมัน
ลูกผู้
โอ้ลูกผู้นี่
ใช่ละลูก
บ่หรือพุ่นโอ
บ่บอกหัว้กี่ตมน่ะ
เอ้า
นั่นเห็นตาดากอุ่นรุ่นอยู่
โอ้นั่นลูกเพิ่นป้านั่นลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกงามงามลูกผู้สีดีดีพี่น้อง ลูกผู้เห็นอยู่เอามาเบิ่งแม่มันบาดนี้ แม่พี่น้องเบิ่งวงเขาแข้งขา หน้าตาตนโตสูงเท่าไหร่เฮ้
กล้วยลูกแรก
สูงเท่าไหร่
สูง133
133บวกเนาะ133บวกพี่น้องเบิ่งหน้าตาควายลูกแรกอยู่เพิ่นว่าลูกแรกที่พี่น้องเบิ่งหน้าสดๆอยู่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นยังหลีอยู่เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นยังหลีอยู่ <laughs> แต่ว่างามเด้สีสันเพิ่นงามงาม
เอาที่ละตัว
เอาที่ละโตมา เอาแม่นี่2 3งามได้แม่สาวหน่อยนี่2 3งามงามพี่น้องนี่ข้องหอยแหกเพิ่นผู้ใดสนใจเดี๋ยวจึงขอเบอร์โทรนำเพิ่นพี่น้องเนี่ย2 3เพิ่นเอาไปผูกไว้แม่สาวหน่อยอันนี้1 4เนาะ ตัวนี้1 4ตัวนั้น1 5อ่ะทบทวน บักเถิกได้แต่ตัวนั้นเอาแต่ว่าตัวนี้ลูกไส้เพิ่นได้พี่น้อง ลูกตัวแม่ครับแม่เนี่ยตัวนั้นพี่น้องมันหลีอยู่พี่น้องเอ้าทายพ่อให้เห็น เปิดเท่าไหร่โคมนี่ห้อยแฮก
พวกนี้เปิดไป54,000ครับ
54เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้พี่น้องราคาเกษตรกรเพิ่นว่าเอามาเข้ากับควายเนี่ย อ่ะ ฝากเบอร์โทรห้อยแฮก
062
062
485
485
4970
4970พี่น้องควายห้อยแฮก
โทรได้ทุกเวลา
แม่ลูกลูกผู้โทรได้ทุกเวลาเพิ่นว่าบ้านโคกเก๊กเฮาเฮ็ดออกหลายอยู่บ่
เฮ็ดเพิ่งแดง
เฮ็ดเพิ่งแดงบ่
เขาเจ้ากินเขาโรงพยาบาลกันสนั่น
โอ้ โอ้บ่เป็นหยังก่อ
เขาโรงพยาบาล
วายเฮ็ดเพิ่งแดงมันแดงแนวใด
ท้องไข่ลืมอยู่
เฮ็ดผอตัวมันหลายทางนั้นโคกทางนั้น
อ่านะครับมันเป็นลูก
เอ้าบ่เอ้ามันเป็นหยังคือเป็นโรค โอ้นี่เดี๋ยวลูกชายเพิ่นพี่น้องมาถ่ายลูกชายซ้ำซ้อนให้เพิ่นนี่งามงามพี่น้องนั่นแม่เพิ่นเอ้าถ่ายของห้อยแหกลูกชาย แม่เพิ่น หาหยังก่อนล่ะเพิ่นวางหันนี่53เพิ่นเปิดไว้โอ้ยลูกชายงามงามพี่น้องนั่นหัวตาเห็นมึงหันนี่เพิ่นลี่อยู่นี่แม่เพิ่นของห้อยแหกเพิ่นให้เบอร์โทรไปแล้วผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เบอร์โทรห้อยแหกเหมือนพี่น้อง มาเบิ่งควายแม่บักใหญ่พี่น้องเพิ่นสิอนุญาตให้ข้อมูลบ่
ลูกนี่ล่ะตัวดีเลย
มาขออนุญาตครับผมแม่บักใหญ่บาดนี่ขออนุญาตถ่ายถ้ำ สูงเท่าไหร่ฮึ
143ครับ
143ปาดพี่น้องควายใหญ่แม่บักใหญ่เบิ่งวงเขาตาแต้มแต้มจำชัดเจนพี่น้องวงเขาเพิ่งพี่น้องปาดโธ่ ไหล่กว้างหน้าอกกว้างแข้งขาดีดี อุ้ยเบิ่งพี่น้อง ควายใหญ่ แม่บักใหญ่แม่พันธุ์แม่คอกแม่ข่ายเอาไปใส่พอดังๆสุดยอดเลยเปิดเท่าใดบาทนี่แม่นี่
101ครับ
11เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
กันหมดลูก
110,000ประกันเบิดทุกอย่าง
ตรวจเมื่อวานนี่ครับ
โอ้
ร่างไข่ตกสาย
สุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
ถ้าร่างไข่ตกใส่นี่ลูกแม่บ่ เพิ่นว่า
ลูกเมียครับ
ลูกแม่เพิ่นว่าต่อไปคันเอาไปใส่แล้วเพิ่นว่าโอ้ย11เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ต่อรองได้
เพิ่นมาจากไส
อุบลตะการครับ
ตะการบ้านน้ำ
ลองน้ำคุณครับคือเก่า
ห้อยแฮกเพิ่นบ่
แมน
บ้านเฮ็ดพอเพิ่นบ่มันเป็นหยังก็เฮ็ดพอ
แมน โอ้เฮ็ดพอมันเลยจังไดมันหลายอยู่บ้าน
โอ้ห้อยเว้นี่ตัวนี้
ครับผม
ว้ายหัวตาเห็นหน้ามึงหันนี่ก็ลี่อยู่11เพิ่นเปิดไว้ห้อยเว้นี่เพิ่นเปิดไว้ ดอนนั่นเฮ็ดพอหลายๆเพิ่นว่าแต่ว่ามันกินมันเป็นหยังก็มันยึงบ่คือห้อยแหก
ยืงมันหลาย
มันหลายๆว่าซั่น
กินแต่มันยืง
เออเอ้าห้อยเว้นี่ฝากเบอร์โทรบัดนี้
093ครับ
093
329
329
3601ครับ
3601แม่บักใหญ่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับผมส่งฟรี
ต่อรองได้เอ็ด11ส่งฟรีรัศมีภาคอีสานเพิ่นว่า <laughs> อย่าต่อกันเท่าละแต่ว่าตัวนี้รับประกันมดลูกเพิ่นว่าเพิ่นตรวจแล้วเรียบร้อย
ลูกมันใส่กัน
อันตัวนี้ลูกมันบ่นี่
เออ
อ้าวของห้อยโอ่งจูงมาป้าโธ่แม่สาวน้อย เป้ยเบิ่งหน้าตามันพี่น้องหน้าตา
แก่แม่มาบอกลูกมานำ
ต้นโต อุ้ยสุดยอดเลยอันนั้นแม่เพิ่นอันนี้ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวขายแม่นั่นเสียนี่
งามงาม
ตัวใหญ่
สุดยอดเลย
ตัวใหญ่ก็ ไม่ขายลูก
<laughs> เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามงามห้อยโอ่งเปิดเท่าไหร่ลูกมัน
38,000มาน่ะ
ป้า38พี่น้องแม่บักใหญ่ ต้นโตดีดีพี่น้องลูกสาวเพิ่น38เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้เบิ่งต้นโตหางงามงามพี่น้องพัวหางงามท้ายงามของห้อยโอ่งลูกสาวงามอีหลี38เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ขายเสียนี่
อ้าวฝากเบอร์โทรห้อยโอ่ง
093
093
075
075
3380
3380 38มันแม่นอยู่บ่ล่ะราคา
ว้ายผมขาย
<laughs> มันคือโพดแท้
มันงามบ่
โอ้ยมันก็งามแล้วเนาะ
เอาโหแต่นอกขวด้
โอ ยโธ่38นี่พี่น้องนี่
เออ
งามงาม ห้อยแฮกจักหน่อยได้ปล่อย38จักหน่อยเขาโทรมาอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อ โอ้ยงามหลาย
38,000พ่อ
38ว่าซั่น
ขายออกไป แม่มันได้146
อุ้ย
ขายทองไปเลยแล้วแม่
ควาย 38เด้พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรเด้อบ่ทันเด้นี่ ห้อยแฮกเพิ่นสิเอากำไรก่อนเพิ่นเฮงว่าเพิ่นได้กำไรอยู่10,000แล้วมื้อนี้ <laughs> อ้าว
มีที่นี่ที่เดียว ว่าน้ำเขาเนาะ
ขอบคุณหลายๆหมานเด้อ มันหมาน อย่างต่อมาทางพี่น้องอีกโซนหนึ่ง ควายหลายเด้ออยู่ทางนอกก็หลายหลายพี่น้องพูดอ่ะ เพิ่นผูกไว้พี่น้องหลายหลาย สายควาย บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาชม พ่อพันธุ์มาเบิ่งพ่อพันธุ์ใหญ่ๆขออนุญาตเพิ่นสิ อนุญาตบ่พี่น้องทางเพิ่น ป้าดโธ่ ขออนุญาตครับผม
ครับผม
อันสายใดฮึพอ
อัน พอเพชรอุบลครับผม
เพชรอุบลปาด
ครับหลานเพชรอุดรครับ
หลายหลานเพชรอุดรเพิ่นเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้อง
อายุ23 เดือน
23 เดือน
ฟันน้ำ
รอเป็นตานายพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นสูง148ตาแต้มจำชัดเจน หน้าอกกว้างไหล่กว้างพี่น้องวงเขากว้าง อุ้ยสุดยอดเลย
เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ
พ่อพันธุ์ได้เลยเด้พี่น้องพ่อคุ้มฝูงได้สุดยอดเลย แข้งขาตนโต
เบิ้งครับทายเบิ้งถ่ายเบิ้งหางให้เพิ่นเบิ้งน้ำเนี่ย
อ่ะ เบิ่งพี่น้องปาดเบิ่ง ลูกเพชรอุบลเพิ่นว่างามดี148ความสูงเพิ่น148โอ้ยถ่ายบักนาวตัดพี่น้องถ่ายงามหางามพี่น้อง พ่อพันธุ์เด้พี่น้องนี่ พ่อพันธุ์ สุดยอดเลย ลูกเพชรอุบลพ่อพันธุ์บักใหญ่สูง148เชื่องเชื่องเนาะ
เชื่องครับผม
อุ้ยสุดยอดเลย เบิ่งหน้าเขาเพิ่นเปิดเท่าใดบัดนี้
เปิดไว้125,000ครับ
12 5,000 125,000
พ่อแม่เป็นตัวดีที่สุดเลย
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับผม
สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่กำไรกับกำไรเอาไปเป็นพ่อพันธุ์บ่ต้องห่วงพร้อมผสมพร้อมโอ้พร้อมหาเงินได้เลยเพิ่นว่า
พร้อมผสมเลยพร้อมหาเงินเลยครับ เอาไปกับเสียบโลด
เพิ่นมาจากไส
มาที่อุบลครับผม
อุบลเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
097
097
339
339
5129
5129พ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง 125,000 เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดอีหลีเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อผมอ่ะเบิ่งพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่
ต่อรองได้ครับ ครับผม
ควายหลายเด้อพี่น้องคนกระแน่นคือคักแห้ง
มีบาลัดมันมีบาลัดได้ป่ะ
อ้าว ห้อยไก่
เอามีตัวละ ครับ
กำลังสนใจพ่อพันธุ์บ่มาเบิ่งแม่ของห้อยไก่บ่ธรรมดาพี่น้อง
โอ้ยตัวเมียตัวผู้เหมือนกันครับผม
โอ้ยตัวผู้คือกัน <laughs> ป้าโธ่ พ่อพันธุ์คือกันตัวนี้ ของห้อยไก่ก็งามพี่น้องป้า โธ่เบิ่งบักพร้าวเพิ่นบักหน้าอกเพิ่นพี่น้องไหล่กว้าง น้อยๆอยู่วงเขากว้างงาม สูงเท่าไหร่แล้ว
137 38
137 38เบิ่งแข้งขาพี่น้องป้าดให้เบิ่งคักๆพี่น้องแข้งขางามหน้าตาเพิ่น ซ้ายใด
หลานเบิ้มครับตัวนี้
หลายเบิ่มหลานเบิ่มปุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นกล้องข้อเพิ่นคือโพดแต่พี่น้องกล้องข้อชัดเจนเลยกล้องข้องามงามพี่น้องหน้าตาเพิ่น
ของถูกครับมา
อุ้ยสุด จักเดือนแล้วนี่
16 97 เดือนครับ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ห้อยไก่
72,000เลยครับ
72เพิ่นเปิดไว้บื้อเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ใดคือกันได้พี่น้องนี่ว่าแม่นธรรมดา พ่อพันธุ์เลยเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องสุดยอดของเพิ่นอีหลีของห้อยไก่อาจสามารถเอาฝากเบอร์โทรห้อยไก่เนี่ย
098ครับผม
098
256
256
0304
0304อุ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พ่อพันธุ์บักใหญ่ งามของเพิ่น อ่ะ
มาเด้อผลมาเด้อผลจะเปล่าขายก็เปล่าขายเด้อ ผลมาแล้วผลมาแล้ว
ฝนมา
ครับผม
ใส่ละฝนอยู่ใส่มันคือแดดเลย อ่ะโอ้เอาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
จับไม่ได้เลยเดี๋ยวผมเอาตลับเม็ดที่องค์ดิ โทษนะครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเอาย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ไปเบิ่งพ่อพันธุ์ทางนอกพี่น้องงามงามบ้านสมหวังชาแนลสิพาย่างไปเบิ่งทางนอก สนใจควายเผือกทางนอกพี่น้องสายทางพี่ เพิ่นผูกไว้มาเบิ่งน้ำหอยซ่าเพิ่นกำลังได้กัน ทางนอกนี่หลายเด้อพี่น้องเพิ่นผูกไว้เป็นแถวพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง เป็นแถวเลยเบิ่ง ต่อไปเป็นสายเหนือส่วนใหญ่สายเหนือทางพี่พี่น้อง ขายกันได้เพิ่นก็จูงออกมาทางนอกเด้อพี่น้องจูงออกมาล่อทางนอก เบิ่งบรรยากาศพู้นน่ะพี่น้อง ถ้าขึ้นรถนะครับผมถ้าขึ้นรถ อ่ะเบิ่งพี่น้อง หลายนะอันนี้มาถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องมาถ่ายทำให้เบิ่ง อ่ะบ้านสมหวังชาแนลก็พาพี่พาน้องออกชมความงาม ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกับฝากกันอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ